วานะเลขมันออก หก มันออกแปดสี่สามหกหนึ่งเออรอบรอบนี้ รอบนี้เลขประจำวันเข้าเข้าหนึ่งแล้วก็เข้าแปดแต่ไม่จับวินกัน เห็นไหมว่านะครับวันจันทร์ที่ผ่านที่ วันจันทร์ที่เลขออกอะไรนะที่เลขออก แปดหกสามครับเออแปดหกสามกับ แปดหกสามกับสองหนึ่งเลขประจำวันก็เข้าหกสามเออ รอบนี้ออก แปดหกสามสองหนึ่งนะครับก็เข้าหกสามแล้วพอมาวันนี้ครับ น่าจะหนึ่ง ผลก็ออกสอง ศูนย์เก้าห้าหนึ่งก็เข้าไปที่ห้าหนึ่งส่วนงวดล่าสุดนะครับก็คือวันที่สิบเจ็ดมกราเลขประจำวัน อ่ะดูครับแคปไว้ เลขกำลังวันศุกร์นะครับจะมีหก สามแล้วก็ห้าส่วนเลขประจำวันของวันศุกร์จะมีหนึ่ง หก สามแล้วก็เจ็ด จะเห็นว่าเลขมันจะชนกันที่หกกับสาม เห็นไหมครับเลขมันจะชนกันที่หกกับสาม นี่เลขมันจะชนกันที่หกกับสามแต่ว่ารอบเนี้ย ผมนั่งทำสูตรแล้วอ่ะ มันเด่นครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันเด่นอะไร สูตรไหมครับเลขที่มันออกมาออกก็คือปีที่แล้วเลยเลขวันครูก็คือหกหนึ่ง เลขหกหนึ่งมันสิกลับมาอีกบ่ แต่ว่าถ้าเบิ้งนะมันจะออกแค่รอบเดียว เห็นบ่มันสิออกแค่รอบเดียว แต่หนึ่งมันไหลผมว่าเลย แต่ว่า มกรานะมันไหลเก้าครับสังเกตสังเกตดูมันไหลเก้า นี่ เห็นบ่ นี่ เขียนเดี๋ยวผมจะเขียนให้ เลขศูนย์ อืม คือเลขหนึ่งคือเลขศูนย์คือเลขเจ็ดแล้วก็คือเลขสี่มาดี ผมก็เลยนั่งกำลังนั่งคิดอยู่เพราะเก้ามันมาแล้วแต่ผมไม่แล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเก้ามันจะมาอีกไหมแต่ว่า สถิติเก้าวันของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราน่ะมาดีมาก มันมาแบบนี้เลยครับ เนี่ยมันมาแบบนี้เลย ดูข้างหลัง เห็นไหมมาเจ็ดเก้ามาหนึ่งเก้ามาห้าเก้ามาเก้าห้ามาเก้าสองมาเจ็ดเก้านะนี่สถิติของสิบเดือนของเดือนมกรา สวัสดีแม่แม่พี่ทุกคนเด้อผมกำลังนั่งคิดอยู่ อืมตามนี่ มันเป็นเลขที่ว่ามันออกก่อนวันตรุษจีนครับ เพราะว่าวันตรุษจีนอะอย่างที่ผมผมเว่าไปตอนที่ผมไล่สดเมื่อนี่ตอนผม ไฮไซด้วนนะ ผม หวยเลขเลขเลขตรุษจีนนะครับเลขมาดีอะคือสี่เจ็ด อืม เลขเลขมาดีอะคือสี่เจ็ด เลขตรุษจีนครับเพราะว่ารอบนี้ตรุษจีนออกวันที่ วันตรุษจีนขอไปตรุษจีนวันที่ยี่สิบเก้าผมก็เป็นเชื้อสายจีนเด้ จีนที่แท้เลยผมเนี่ยแต่ว่า ไอ้ตระกูลปู่ผมไปเปลี่ยนเป็นนามสกุลเปลี่ยนเป็นนามสกุลธีระเสถียรแต่ก่อนเป็นนามสกุลแซ่เฮง อ่ะมันชนที่เจ็ดกับศูนย์อาจารย์สบายดีไหมครับอาจารย์พี่นีที่อยู่ไหนโอ้ยจำได้ครับจำได้อยู่แล้ว อ่ะ นี่ผม รอบนี้นะผมบอกแม่เลยว่า พิจารณาเอาดูนะรอบนี้จะชนกันที่ศูนย์กับเจ็ด ชนกันที่ศูนย์กับเจ็ดนะครับเลขที่ผมจะแม่แม่ผมจะคัดให้แม่แม่นะก็คือศูนย์หนึ่งบ้องงาม จำได้ครับพี่นี่สบายยุดียุติศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด อืม ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับแล้วก็ สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์สามเออเออ ผมคัดให้แล้ว แม่ มักว่าไปใส่แล้วมักครับ เอาแม่แคบแคบแคบ เดี๋ยวผมสิโพสต์คืนนี้ว่าเห็นจากโมงเด่นศูนย์กับเจ็ด รัฐบาลรอบนี้ครับถ้าหนึ่งยังไหลขอให้มาหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งศูนย์ เออขอให้มาหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งศูนย์ผมว่าหนึ่งเก้าน่าจะไม่มา เพราะว่าวันนี้มันออกเก้าศูนย์ เพราะว่าหนึ่งเก้านะมัน มันเคยออกว่าอยู่วันศุกร์นะ เดือนมกรา หรือว่าสิเอาหนึ่งเก้านำแต่ใจนะชอบส้นตัวอ่ะเขียนไปนำครับแม่เพราะเสียหายเดี๋ยวผมเขียนให้ตัวหนึ่ง นี่พี่นีกลับไทยวันที่สิบเจ็ดมันสิมาหนึ่งเจ็ดติสิบเจ็ด มกราครับเลขหลังวันครู น่าจะมีศูนย์กับเจ็ด อืม อ่ะนี่ผมให้นี่ผมให้อันนี้ก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์สามแล้วก็สี่เจ็ด เบิ้งคนรอแล้วเนาะ ผมจะออกเลขวันกองทัพไทยไหมผมว่าฮู้คือกันครับ <laughs> อันนี้ไหมอันนี้ไปรัฐบาลนะเสร็จเรียบร้อยนะครับชนที่ศูนย์กับเจ็ดนะครับเลขที่ผมคัดให้มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สามนะครับหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าแล้วก็สี่เจ็ดครับส่วนตัวเนี้ยเป็นเลขที่ ผมชอบส่วนตัวนะครับแต่ว่าก็ลองวิก็พิจารณาดูนะก็คือหนึ่งเก้าเพราะเมื่อกี้เปิดสถิติให้ดูแล้วแต่ว่ารอบนี้ชนกันที่ศูนย์กับเจ็ดแต่ผมขอไปที่ศูนย์ เพราะว่าศูนย์ศูนย์มันศูนย์มันโผล่มาให้ดูแล้วถ้าถ้าถ้า แล้วตอนนี้ถ้าหนึ่งหนึ่งมันไหลอยู่แต่ถ้าหนึ่งมันไหลอยู่นะ ขอให้มาหนึ่งเจ็ด ผมนำมาหลายรอบแล้วหนึ่งเจ็ดนี่ก็แน่เลย ก็ มันน่าจะดีดมาตัวอื่นแต่ว่าปีที่แล้วมันออกเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งอย่าประมาทนะ อย่าประมาท เจ็ดไปต่อนะครับต่อไปเป็นลาว